อันนี้ปล่อยคนงานเขาตัดหญ้าในแปลงองุ่นค่ะ นะคะ บางคนบอกว่ามูลไก่เป็นอันตรายกับต้นไม้ มันเค็มมันจะทำให้ต้นไม้ตาย ก็จะขอแจ้งว่าขึ้นอยู่กับอาหารที่เราให้กับไก่นะคะ ที่นี่ไก่ที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะมีอาหารที่ให้ก็เป็นข้าวเปลือก แล้วก็ให้เขากินค่ะ ปล่อยธรรมชาติ จะมีให้กินใบไม้กินหญ้าเนี่ยค่ะ เขาจะกินหญ้าอ่อนนะคะ ถ้ากินลักษณะแบบนี้ มูลที่ออกมามันจะไม่เค็มนะคะ แล้วก็ต้นไม้จะไม่อันตรายค่ะ อันนี้เป็นไก่ดำนะคะ ไก่ดำ KKU ค่ะ กำลังจะเป็นหนุ่มแล้วค่ะ มีไก่ดำ KKU แล้วก็ไก่ดำมองโกเลียนี่นะคะ ของตัวเมียนี่จะมีมองโกเลีย แต่ตัวผู้เป็นไก่ดำ KKU ฟอร์มเขาก็จะมาหล่อเหมือนกันนะคะเนี่ย ปล่อย ปกติจะไม่ได้ปล่อยให้เข้ามาค่ะ จะปล่อยให้เข้ามาเป็นบางครั้ง ตอนนี้ต้นไม้เราโตแล้ว เขาจะไม่เขี่ยแล้วค่ะ เขาจะมากินเนี่ยหญ้าที่แตกมาใหม่ๆค่ะ สวนที่นี้เราจะเป็นสวนอินทรีย์นะคะ จะไม่ได้ใช้สารเคมีและยาฆ่าแมลง ส่วนใหญ่เราก็จะต้องตรวจแปลงทุกวันนะคะโดยเฉพาะตอนค่ำๆ ถ้าเจอแมลงเจอหนอนเราก็ต้องรีบจัดการ ให้เขากินได้ค่ะ ให้เขากินได้ แมลงให้กินต้นไม้ได้ แต่อย่าให้กินถึงตายค่ะ ขอให้ต้นไม้มันปรับสภาพของมันทันนะคะ ถ้ากินจนไม่เหลือใบเลยก็ต้นไม้อาจจะปรับสภาพไม่ทันค่ะ ส่วนหนุ่มน้อยอันนี้นะคะ เป็นไก่หัวเราะค่ะ ตอนนี้เขายังไม่ขันนะคะ เดี๋ยวจะรอเขาขันแล้วนะคะ จะเอามาโชว์ค่ะ ว่า เวลาเขาขันเราจะทำให้เราหัวเราะไหม แต่เห็นจากของฟาร์ม ที่เราไปซื้อลูกมานะคะ มันขันแล้วน่ารักดีค่ะ ดูสุดหล่อใกล้ๆค่ะ สุดหล่อเขาก็หล่อนะคะ เขาหล่อและนิสัยดีค่ะ เขาไม่อันธพาลค่ะ สุดหล่อตัวนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ สุดหล่อไปแล้ว ข้างนอกมุ้งเราก็ สบายมากเลยค่ะ ไม่ต้องตัดหญ้า มีคนงานตัดหญ้าเยอะค่ะ เนี่ย คนงานที่เดินจ๊อกๆทั้งหลายนะคะ หญ้าแตกมา ช่วงนี้ฝนดีดี ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไก่พวกนี้นะคะ หญ้าก็น่าจะรกมากนะคะ เครื่องตัดหญ้าคงได้ทำงานแล้ว แต่ปีนี้เครื่องตัดหญ้ายังไม่ได้ทำงานนะคะ เพราะว่าไก่ช่วย สองส่วนติดกันนี่คือไม่มีหญ้าเลยค่ะ สุดหล่อ อันนี้คือเพื่อนสุดหล่อค่ะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อยากสอบถามรายละเอียดแล้วก็ยินดีนะคะ ยินดีแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ